สวัสดีครับผมจากร้าน JP Shop 45 วันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha Aerox ปี 2019 นะครับ ดูกันเลยนะครับว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับลูกค้ามีการติดชุดหน้ากากมานะครับตัวนี้ แล้วก็ข้างหลังนี่มีการเสริมตัวโครงเหล็กนะครับ ไว้ก็จะสามารถ ยึดชุดหน้ากากแน่นๆอยู่แล้วนะครับถัดมาลูกค้ามาเติมในส่วนของตัวชุดยกสไลด์ชิวนะครับ ตัวนี้ ใส่พร้อมกับชิวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นชิวของ Lexi นะครับ ก็ใช้การเจาะรูนะครับ เพิ่ม4รูนะครับอันนี้ก็ลูกค้าต้องการ ให้ยกสูงนะครับ ตัวนี้ทรงของชิว Lexi ได้ shape นะครับ ได้ shape ตามรูปรถเลยนะครับ ลองดูหลายๆมุมนะครับ ก็ชิวก็ค่อนข้างสูงนะครับ นี่ครับ ก็เข้ากับรูปรถนะครับ หนาด้วยนะครับชิวตัวนี้ หล่อขึ้นเยอะเลยครับครับ ผมจากร้าน JP Shop 45 ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ